พี่น้องครับ มื้อวานนี่ เห็นปลาขอน จุแก่ ไหหน้าไหนี่ล่ะ วาสิมาเอา มือนี่ ดันฝนตกซะพี่น้องครับฝนตกหัวตะเศร้า เลย เอาบ่ได้เลยบัดที่นี่ แตกกระจายไปใส่หมดบุ วาสิมา เอาปลาหน่อยปลาซิวปลาขอหน่อยปลาดุกหน่อยไปหมกกินไหม ห่วย ฝนมาพาก่อน ฝนตกแห้งเติบอยู่พี่น้องครับหัวตะเศร้า สรุปแล้ว เอาบ่ได้แล้วปลาขอนไปที่นี่ เอาไม่ได้ โอ้ยเนาะ ฝนเอ้ยฝน นี่แล้วว่าสิมาเอาปลาแจนี่พี่น้องครับเมื่อวานนี่ ฝนตกมันก็ไปตัวปะที ตกแห้งจนน้ำหงเนาะ เฮ้อ แล้วมันดีนหลายตัวอยู่พี่น้องครับพุ่นพุ่นเบิ่งเอา นะครับ มันดีน วันมันดีนออกปลาดีนพี่น้อง แต่ใครเอาตั้งแต่มือว่านนี่ซะ ขอบว่า มืออื่นยังสิมาเอานี่ละ ผลัดวันประกันพรุ่งมันเป็นสิละพี่น้องเอ้ย <laughs> บกง่ายบ่บุ แมันบกมันก็เจิดหา ห่วยหาหนองหาสาง หาบ่อลงแล้วพี่น้อง แต่ว่ามันก็บ่ยั่งตัวใหญ่ดอก มันยั่งตั้งแต่ตัวน้อยๆสรุปแล้วก็สิไป ล่อเบ็ดตัวเท่านั้นตัว ว่าสิบ่ล่อเบ็ดมื้อนี้ว่าสิบ่สิดเบ็ดก็สิได้สิดคือเก่า เพราะว่า ไม่มีปลาค่อนแล้ว พี่น้องครับ มันบ่ได้ปลาขอน ก็สิมาเอาปลาบ่ขอนนี่แหละ มาสิษาหน่อยพี่น้องครับ แต่มันบ่น้อยเด้แต่มันน้อยกว่าหมู่ <laughs> เลยเอิ้นสาหน่อยนะครับ เนี่ย นี่กู ไปแต่ใส่ ปลา เดี๋ยวพี่น้อง หาแนวมาล่อมันกัน เอาเงี้ยมาอ้อยกัน เอาเหยื่อมาอ้อยก่อน นี่ครับ ขนมปังชั้นดี กับ หัวอาหารชั้นดีคือกัน เดี๋ยว ไปหาหัวอาหารมาอ้อยกัน มันจะสิมา เสียงกระโพก ดังตุ้มตามตุ้มตามอยู่พี่น้อง ว่ามันสงครามอยู่อิสราเอลโอ้ยเนาะ ว่าอาหารเหียมัดเอาเลยที่นี่ จากน้อยก็ออกพรรษาแล้วพี่น้องเอ้ยครับอีกว่าจากกี่มือออกพรรษาแล้ว ซุ่มสิไปเบื้องบังไฟพญานาคเอา นี่ ตรงอยู่ แล้วพี่น้องนี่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  อืม กสีล่อถ้าไปเบิ้งสิบ ห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด คุณละอำเภอโพนพิสัยหนองคายพุ่นละพี่น้อง มองบังไฟพญานาค จากน้อยกะสี เพลงสนที่สมมาตรกสิกลับมาดังอีกเด้บัดที่นี่ เสียงแคนไผ่เป่าแคนผู้บ่าวผู้สาวเชียงคาน หน้าออกพรรษา เขาพร้อมนา สนุกสนาน ผู้เจ้า แข่งเรือกัน เสียงร้องรัน กองริมโขง คอยคนพลัดถิ่น พบจุพิน นิ่มอนง เรือลำน้อยน้อย ได้สองตัวแล้วนะจ๊ะทีนี้ ตั้งกล้องถ่ายเองครับพี่น้องครับ มื้อนี้แม่บ้านเพิ่นว่าออกมาหน้าน้ำปุ๊บ บ่ออกมาก็ดีกันละบ่ได้เถียงกัน รีบมารับประทานนะ โอ้ย เบ็ดของ เงี้ยแบบที่นี่ หัวอาหารหูถิ่มมัดเอานวด ห่วย ออกพรรษาพี่ก็สึกมาแล้วน้อง แม่รูปทองแล้วน้องจะว่ายังไง หนึ่งพรรษาพี่ก็ครองผ้าไตร เพื่อทดแทนทดใช้ พระคุณบิดรมหารดา เพลงนี้สิกลับมาดังอีกเด้ครับออกพรรษาสัญญารักของสายันสัญญา อันนาออกพรรษาแม่นรวดพี่น้องเปิดรวดคนบ่ว่าวิทยุบ่ว่าหมองหันหมองนี้ จากน้อยเห็นมัน ทนหนาวอีกปีได้ประเทศมัน ลมหนาวพัดมา อีกแล้ว น้องแก้วคงหลงคอยพี่ ข้าเจ้าบอกว่าเวลาหาอยู่หากินจะร้องเพลงครับ อันนี้ ผมอาจารย์คมนี่ ร้องตลอดนั่นละ มักร้องเพลงเด้ <laughs> แล้วแต่มันสิกินบ่กินเด้อเดี๋ยวนี้ อันอยากไล่หูสู้ก็ต้องมากิน เอามาทิ้งช่วงแท้ คือไม่กินละทีเนี้ย หรืออยากหรือว่ามันจะเข้าตำราหาเวลาหาอยู่หากินน่ะไม่ให้ร้องเพลง มันจะไม่หมาน อืม มันตัวใหญ่มันมีดอกพี่น้องแต่ว่ามันตัวน้อยมัน ดื่มก่อนตัวใหญ่ครับ อืมมันก็เลยว่านั่น คุณแล้วสวนกันอยู่หั่นน่ะ เอา บ่หลายดอกมันนี่ สิ ไปย่างกินจัก ห้าหกโลพอละ ร้อนร้อน เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวไปหา อ่า ว่าอาหารไม่กัน เบื้องที่แหละครับมันเหี่ย มันเหี่ยลงนะ พี่น้องครับคลิปนี้ก็เสียไว้สำนีเด้ พ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันอยู่ดีไม่แห้งสุขทุกคนกับความเจ็บยะสะไดความไข่ยะสมีครับตั้งใจมาเอาปลาข่อน แต่ว่าผันดัน ฝนตกซะ <laughs> ปลายฝนต้นหนาวครับแต่ว่าคือว่าสิตกอีกได้ฝนครับ นั่งเถือออกพรรษาจนน้ำท่วมก็มี <laughs> ว่ากันคลิปหน้าพี่น้องไปแล้วครับ อันนี้กบครับพี่น้อง สวัสดีครับ อ้าว อ้าวแล้วอ้าว